เทปนี้ผมจะพาทุกคนกลับไปจังหวัดที่ แปด นะของประเทศไทย ซึ่งมันอยู่ติดกับจังหวัดที่ร้อนเป็นอันดับต้นๆเลยของประเทศไทยเช่นกัน นั่นคือจังหวัดสระแก้ว แต่ผมไม่ได้ไปจังหวัดสระแก้วนะครับทุกคน จังหวัดที่ผมจะไปเนี่ยคือฉะเชิงเทรา มันมีหนึ่งสถานที่ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมต้องกลับไปอะครับ คือคาเฟ่ที่ผมรู้สึกว่า โอ้โห วิวมันว้าวจนแบบว่าอยากจะบิดมอไซค์ไปถ่ายรูปสักวันนี้เลยนะ ก็มีโอกาสแล้วก็คือต้องไปแล้วล่ะครับ แล้วมาปิดท้ายกับสถานที่ที่ผมรู้สึกว่าแสงเย็นที่นี่คือสวยมากครับผม มัน Amazing สุดๆเลยอ่ะ มันก็เวอร์ไปนะ ซึ่งมันสวยจริงๆครับทุกคน คือผมอยากให้ทุกคนลองมาถ่ายรูปแสงเย็นที่นี่ดู เพราะว่าด้วยสีด้วย mood and tone ของเขาเนี่ยมันดึงดูดและเป็นเอกลักษณ์มากครับผม เอาเป็นว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนไปสถานที่ไหนไปคาเฟ่อะไร ลองไปดูกันในคลิปครับผม ไปกันเลย